เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาโซโล่ยอนฟาร์มใน ห้าสิบ ดาวนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยยอนโดน nerf ไปแล้วนะครับผมยอนเนี่ยโดน nerf เรื่องระยะยิงยิงรูดเนี่ยจาก สิบเอ็ด เมตรเป็น สิบ เมตรนะครับแล้วก็ ไอตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ damage ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ patch เก่านะครับ patch นี้เนี่ยก็ สองร้อย damage ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือยอนเนี่ยเก่งได้ไม่ถึงสัปดาห์นะครับโดน nerf แล้วนะครับผม นี่เอาจริงๆเกมนี้เนี่ยผมอยากไปเล่นเลนนะครับแต่แบบว่าผมเลือกยอนมาแล้วนะ แล้วก็บอกว่าฟาร์มไม่เป็นกันนะครับผมผมก็เลยเดี๋ยวยอนฟาร์มเอง แล้ววอนเดอร์ก็ไปอยู่เลนเอลสุเพื่อนๆดูบน map <laughs> คือเอลสุกับวอนเดอร์เนี่ยชื่อชื่อเนี่ยเหมือนกันนะครับผมแสดงว่าเขาน่าจะมาด้วยกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาทำคลิปยอนฟาร์มเนี่ยเขาก็ต้องมีลมช่วยนะครับ นี่คือ <laughs> ผมมาโซโล่ <laughs> นั่นไง blue buff โดนโดนอมไปแล้ววอนเดอร์ก็ยังอยู่เลนเอลสุ เรียบร้อยครับโอเมน ไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้น ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับตอนนี้เนี่ยยอนเนี่ยมันก็ ถือว่าเก่งเอาเรื่องนะครับผมแต่มันต้องแบบ ต้องแบบ late game กลางเกมไปแล้วนั่นไงซิปก็เอินอม วอนเดอร์ก็ยังอยู่กับเอลสุนั่นน่ะ <laughs> วอนเดอร์เองรู้ไหมว่าป่ากำลังโดนวัวอมอยู่นั่นน่ะ มาผมก็ ทำฟาร์มไปก่อนนะครับ หวังว่าซิปจะไม่มาอม ซิปมาวะ โอ้โหซิปอมอมลม โอ้โหวอนเดอร์มาแล้วเว้ยวอนเดอร์มาตรงน้ำแล้วเอา ยังไงยิงรูดนั่นโดนนั่นน่ะ เอลซูเออนั่นแหละ ต้องอย่างนั้นนะครับเพื่อน นี่ Feel the Sun คือตอนนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ยอนอ่ะมัน เอาจริงๆถ้าสมมติว่า ใครเล่นยอนใน rank แบบว่าห้าสิบดาวขึ้นไปนะครับแล้วแบบไม่มี roam มาช่วยนะ ผมบอกเลยว่านั่นคือแบบ ยอนก็จะเล่นไม่ได้เลยนะครับผม ถ้าแบบว่าเจอ roam แบบไม่ไม่มาช่วยเลยนะครับ คือยอนมันจะเก่งมากถ้าแบบว่ามี roam ดีนะครับผม มา ยิงอากาศเรียบร้อย แต่ผมรู้สึกว่าไอการลูดจากสิบเอ็ดเมตรเป็นสิบเมตรเนี่ยก็ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างสักสักสักเท่าไหร่นะครับ นี่รูดเอาตังค์ครับผมผมเอาพลังแฝงแอชิมี่มา ใจเย็นเพื่อนรูด Feel the Sun รูด ไม่ไหวแล้วถอยดีกว่าครับ คือตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องบิวเอาเป็นดาบคีให้ได้ก่อนนะครับผม คือถ้าไม่ได้ดาบคีเนี่ยมันก็ไม่เก่งเลยนะครับ ผมก็จะฟาร์มอย่างเดียวนะ อ้าวอ้าวด้านล่างอ้าวอ้าว โอเมนจับโอเมนจับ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  โอเมนไม่จับ โอม โอ้โหโอเมนเพิ่งมาจับโอ้โอ้โหมากันทั้งครอบครัว โอ้ โอ้โห เรียบร้อยครับ ผมว่า ตอนนี้นี่รู้สึกว่าทีมเรามันจะมึนๆหน่อยนะครับผมนั่นอะวอนเดอร์ก็ยังอยู่กับเอลสูครับ คือแบบอยู่ไม่ห่างเลยเพื่อนเพื่อนเองมาช่วยเราหน่อยเถอะ จริงๆ มาเดี๋ยวผมกันกลางให้ แต่ผมว่าลูเมียเล่นดีอยู่ลูเมียเล่นแบบว่าเล่นแบบรู้งานอยู่นะครับ เฮ้ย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 อันเลน ไม่ให้แดงครับพี่ ตอนนี้ผมมีดาบคีแล้วนะครับผมกำลังจะขึ้นเป็นสลิงสติงนะผมไม่ได้อัพธนูฟ้าเป็นขั้นสามนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดช้านะอย่างนั้นนะครับผม คือตอนนี้ยอนมันต้อง รีดเอาอัตราคีให้เร็วที่สุดนะครับ ในแพทนี้นะ ป้อมบนแตกไปแล้ว ฮายาตู ยิงยิงยิง เรียบร้อยหนึ่งศพโอเคมาครับ ตอนนี้เราเริ่ม รูดแรงรูดเร็ว โอ้โหลูเมียถอยเลยเพื่อน โอ้โห คิกซี่โอ้โห มันจะเอาให้ได้ครับ
The sun shall rise.
มาเดี๋ยวผมขอบูด้วยเพื่อน อ้าวตัวแข็งหนึ่งรูดหนึ่งศพชัดดาวด้วยเอาแล้วไง ตอนนี้สกอร์สี่ต่อสิบนะครับ วอนเดอร์ก็ แตกไปแล้วโอเมนก็แตกไปตามครับผมโอ้โห <laughs> ทีมงานคุณภาพชัดๆนี่แรงห้าสิบดาวนะเพื่อนๆแบบไม่ได้แรงน้อยๆนะ มาเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นธนูฟาร์มขั้นสามนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มเกิดแล้ว เขารวมกันอย่างดี เอ่อโอเมน คือเมื่อกี้เราไปฆ่าเวเลสในป่าอยู่ไงเพื่อน แล้วนายก็บวกตรงนั้นนะครับ ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เข้าสู่นาทีที่เก้านะครับเริ่มถึงเวลาของยอนแล้วผมว่า รออีกแป๊บนะครับรออีกแป๊บ รออีกแป๊บหนึ่ง หนึ่งรูดหนึ่งศพเอาแล้วไง มากันกลางก่อน เฮ้ยผมเริ่มแรงแล้วตอนเนี้ยผมบอกเลยเดี๋ยวผมเอาเป็นทารอนต่อนะครับ อือ หนึ่งรูดใส่ซิปหนึ่งรูดใส่ซิปเอาแล้วไง ช่วงนี้ผมก็จะฟาร์มมาอย่างบ้าคลั่งนะครับผม วันเดอร์วูแมน ต้องให้วันเดอร์เปิดนะครับไม่ก็แบบให้แบบ เอา เอาเอาซิปฟิก หนึ่งศพ หนึ่งลูด เออดาวตกข้าม <laughs> เอาแล้วไงครับตอนนี้ผมมาแล้วเวลาของยอนมันถึงแล้วครับ ห้าคิวแล้วนะตอนนี้นะครับผม แล้วก็ยิงแรงมากๆนะครับตอนนี้ ผมเอาหมดนะผมเอาหมด ผมได้ทารอนแล้วนะครับเดี๋ยวจะสุดท้ายจะขึ้นเป็นก่อเกิดนะ หนึ่งลูดหนึ่งศพเอาแล้วไงอันเลนแตกไปแล้ว โอเมนโอ้โหเมื่อกี้นายจับลมใช่ไหม <laughs> รูดโอ้โหคิกซี่โอ้โหจะแตก แต่ทีมเราตายหมดแล้วครับ มา ผมต้องรอวันเดอร์วันเดอร์มาเล่นกับผมนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าวันเดอร์เขาจะเล่นกับผมไหมเดียว วันเดอร์เปิดหญ้าให้หน่อย รูด โอ้โหเจ็บครับเจ็บเจ็บอันนี้เจ็บเลย ทำไงดีวะเนี่ย map มืดมากเลยครับผมจะยืนนิ่งๆนะแล้วดูที่วันเดอร์เขาจะทำไงนะครับ ไปเปิด map ที่เพื่อนนายมี ulti นะวันเดอร์ วันเดอร์โง่ถ้าวันเดอร์ไม่เช็คหญ้าผมจะไม่เดินนะครับตรงกลางอ่ะผมโดนแน่ๆถ้าผมเดินไปอ่ะเดี๋ยวดูนะนั่น <laughs> ผมว่าแล้วมันต้องเช็คหญ้าด้านข้างนะครับผม อย่างน้อยต้องแบบซ้ายหรือขวาสักที่นึงอ่ะโอ้โหอันเล ulti สวยมากโอ้โหเวเลส เวเลสหนึ่งรูดหนึ่งศพเอาแล้วไงมาแล้วเจ็ด kill ครับ โอเมนตายอีกแล้ว อืม วันเดอร์เขาเช็คหญ้าด้านขวาให้ผมก็กล้าเดินนะครับ คือถ้าสมมติว่าหญ้าไม่ได้เช็คตรงแม่น้ำผมก็ไม่กล้าเดินนะครับผม ได้ป้อมกลางมา เอาแล้วไง มัน ulti เอาโถเว้ยผมเดินไปเฉยเลยไม่ไหวแล้วหนึ่งเอาหนึ่งลูกหนึ่งศพป่ะ โอ้โหเขาไม่รู้ว่าผมมีก่อเกิดปะเนี่ย
Shall rise again.
ผมรอดเฉย โอเคยังยังรอดอยู่ครับเดี๋ยวผมต้องขายก่อเกิดเอาเป็นมุลานะครับผม คือมุลานี่จะได้แบบว่าแรงถึงใจนะครับ มา อืมยิง Feel the Sun ไปครับ มันตี dark อยู่นะ อุ้ยอันเลน โดนผมไปสองรูด น่าจะสามรูดนะอันเลนตอนนี้นะครับ ซิป แรงอยู่นะแม้ว่าจะโดน nerf ไปก็ตามนะครับ อันเลนอันเลน ulti รูดโอ้โหติดเกาะขาวโอเค เก้า kill ตอนนี้มาแล้ว เดี๋ยวมังกรเล็กจะเกิดนะครับ ผมขอมังกรเล็กก่อนนะผมจะได้เดินเร็วๆนะครับผม มา ผมว่าเล่นตรงกลางได้นะครับเพราะว่าตอนนี้คิกซี่กับอันเลนตายเนาะ เล่นได้เล่นได้เล่นได้มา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  รูด ซิปจะแตกครับเมื่อกี้ถ้าวันเดอร์ ulti นี่น่าจะได้โอ้ โหคลิกจับสวยอยู่โอเคหนึ่งลูดหนึ่งศพ ยังไงยอนกันเลยเกมก็เก่งอยู่ดีนะครับ แต่ปัญหาคือต้นเกมเนี่ยแหละใครจะมากันยอนนะครับนั่นแหละคือปัญหานะครับที่แบบว่าเวลาเราเราเล่นยอนแล้วแบบเราจะเจอกันนะครับ โอเค เฮ้ยซิปมา โอ้ซิปมาวะเฮ้ยฮายา เฮ้ยผมลืมเก็บไข่โอ้โห เออผมลืมดูเลยว่าครับว่ามันสิบห้านาทีแล้วโอ้โห พลาดเลยเมื่อกี้ มาครับตอนนี้เนี่ยผมว่า ดูเหมือนมันยังไม่สุดนะครับผมว่าผมขาย ขายทารอนออกดาบแดงดีกว่า คือสลิงสติงจำเป็นนะตอนนี้นะครับเพราะว่ามันมีค่าค่าเคลื่อนที่เร็วกับต้านสถานะไงผมต้องมีอ่ะ โอ้โหโอ้โหซิปฟิก โอ้โห ลูดสุดใจอือหือ ผมตายว่ะ ยังไงเพื่อนได้อยู่ได้อยู่อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้ครับมันตายสองอยู่ครับ มาผมมาแล้วเพื่อนเราตี dark อยู่ โอเมนได้มังกรไปผมว่าปล่อยบนก็โอเคนะครับผมให้โอเมนดันบนแล้วแบบให้โอเมนไปปล่อยมังกรด้านบนอะแล้วเดี๋ยวเราเล่นกลางเอาอย่างนี้นะครับ อืม วอนเดอร์ต้องไปเคลียร์บนก่อนนะครับ โอเมน warp กลับแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันเดอร์ไม่เอาดีโอเมนไม่อยู่ จะตายเหมือนกันนั่นน่ะ วันเดอร์วันเดอร์มันเอาโอ้โหวันเดอร์มันเอาว่ะ รูดมัน flicker ครับ โอเมนปล่อยมังกรบนทำไมโอเมนไม่เคลียร์ creep บนวะนั่นน่ะ creep เต็มไปเลยนะครับด้านบน เออผมว่ามันเนียนบนแน่เลยว่ะจริงๆทำไมไม่เคลียร์ว่าโอเมน <laughs> ตายอยู่ซิปตายอยู่ ลูเมียลูเมีย ulti ดูบน map ได้ไหมว่าอันเลนอยู่กลาง มันมีคนเนียนบ้านเพื่อน โอเมน warp กลับเดี๋ยวนี้ไปเร็ว โอเมนไม่ warp ทีโอ ไม่ได้ครับต้องต้องถอยครับ ลูเมีย warp กลับบ้านแล้วโอเมนทำอะไรเนี่ย โอเมนเอาโอเมนเข้าอีก รูดโอ้โหฮายาเตะเกือบตายอยู่ไม่ได้ครับ โอ้ my god โอเมนไม่ได้ดู map เลยนี่หว่าเนี่ย ลูเมียดาบหนึ่งที <laughs> มาตอนนี้ผมดัน wave กลางผมมีไข่มังกรนะครับผม เรียบร้อยครับเอลสุ อืม โอ้รุนแรงรุนแรงโอ้โหมาลงแต่เรามีไข่เพื่อนสวยอยู่วันเดอร์ รูด โอ้โหลูมี ulti สวยอยู่ครับ ได้อยู่รูด รูดโอเคโอ้โหมาว่ะเวเลสผมยังมีไข่ อืม มันมีก่อเกิด เราหลบโซ่ ยังไง ชนะไฟเฉย ผมไม่มีก่อเกิดด้วยนะครับ โอ้ ไม่ได้ออกมาเมื่อกี้แบบใจหายวูบเลยเพราะว่าแบบมั่นใจว่ามีไข่นะครับก็เลยแบบรอดอยู่ ถ้าชนะก็เพราะโอเมน โอ้โห โอเมนเอ็งพูดมาได้ ยิงบ้านเถอะพี่ โอเค ก็ จบไปแล้วครับสำหรับการเล่นยอนฟาร์มนะครับผมเล่นยอนฟาร์มจำเป็นด้วยนะแบบว่าไม่มีใครฟาร์มนะครับก็ต้องมาเล่นเองนะครับผม ห้าสิบสองดาวเหรียญเงิน
The sun
เรายิงไปเท่าไหร่เนี่ย
shall vanquish darkness.
ยิงไปสามสิบห้านะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่ามันกี่ damage นะสามสิบห้าเนี่ย สิบสองจุดสี่ คะแนนนะครับผม นี่ไงคนแบกโอเมน ห้าจุดหนึ่ง ดูของเอลสุ <laughs> ดาบแดงสามชิ้น เรายิงไป สองแสน damage นะครับก็ถือว่า ถือว่ายอนโดน nerf ไปแต่ก็ยังแต่ก็ยังแรงอยู่นะครับผมแต่ถ้าแบบมันก็ต้องมีคนมาช่วยนะเอาจริงๆแล้วสำหรับการเล่นยอนนะครับถ้า roam ดีเนี่ยยอนก็จะเล่นง่ายนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ